เอาท้งคนนี่พีเลียีเียเลียกงจีเอเลาเยคกม้งานอพบัตนวะนเ่ตอาารย์นักดนตรีน้ำแตกฝ่านี้เอาเบิร์กจาเอสียงเสียงดูเสียงเสียงไปดู ยจแจยูมุ่งสุนไปเที่นี่แม้มันจะแม่นอ่ะชือว่าปากตอนเป็นข้อมูลก้นซื้อในกับที่กําหองเฮาโอ้ยเสียงไม่นุ่นบุ่มจกของผมหมอกจนบุญแต่เสียงไม่รุ่นเฮ้ยโอ้ยโอ้ยรุ่นแรกได้แน่ครับแม่นเนาะ เออคนแดกอันนี้เป็นารแป้งขันเอาลังบ้านเอาขันเนี่ยดึงหน่อยเด้อกุมหากุมหาเสียงกุมหารโ,<อ>โอ้ยคนแรกดีมามิดมาเบาสิดียันกุมหากันเลยเออยัเสียงพ่อใหญผ่านโอ้ยอย,ยู่มุดสุดพ่อใหญ่คนกันเลยโอ้ยบอกว่าเสียงไม่หลุดนะลูกกอนหมูอเลยพ่อใหญ่คนอ้นนาว นะรุ่นกระรุ่นจากซีรุ่นได้แหละสงไซซีเมนรุ่นแหละนี่แหละเอาผู้ไหนวมาทักไหนบ้าสมบัติอ่ะผู้เมาเะไรเนาะอะกับปุ้มที่ซีไหนว้า เออแต่ว่าให้กะแนนเว่นไหกรบโให้กะแนนเว่นกว่าจะอายเว้นเลยเออเอาเอานักห้องเ้ากันนักห้องห้องเป็นหางเครื่องสัตว์วันี้ปกติห้องแต่ไหนอ้เอเอเอานักห้องใส่บาทนี chị đi học chưa xin hỗn cười vậy à? hả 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 hả

เอาเอาไอามากินเอาเพลงอย่างนั้นะปล่อยังมามาเทียบทีนั้องอที่หอ้ตอนที่ห้องเพลงอย่งนั้นขนัหน่อย